เราทุกคนรู้ว่าการเลือกสวมี ยี่สิบ กลุ่มนะครับ แต่กกต.ตั้งว่าผู้สังเกตการเข้าได้ผู้สังเกตการจากทุกองค์กรรวมกันแล้วเนี่ยเข้าได้ สิบห้า คนนะครับก็ตัวเลขมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะมีคนไปสังเกตการครบทุกกลุ่มนะครับ โดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับ เอ่อเหตุผลที่พอจะอธิบายกันก็คือว่าสถานที่ข้างในมันไม่พอนะครับแต่เท่าที่เราดูจากกล้อง เราก็เห็นมีสถานที่มากมายแล้วก็เห็นมีเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อหลายแบบไม่ทราบว่าปฏิบัติหน้าที่อะไรเดินกันอยู่ข้างในมากมายนะครับแต่คนที่ตั้งใจมาสังเกตการณ์เนี่ย ประสานงานเรียบร้อยส่งหนังสือเรียบร้อยตอบรับกันเรียบร้อยสุดท้ายไม่ได้เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ยินกกต.ประกาศว่าวันนี้มีผู้สังเกตการณ์มาจากองค์กรต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่จริงๆแล้วคือได้เข้าแค่องค์กรละสองคนสามคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทางกกต.จะอ้างเช่นนี้จริงๆก็อ้างได้ไม่มากเพราะเราไม่ได้สังเกตการณ์ได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า มีการประท้วงว่ามีการจัดกระบวนการที่ผิดพลาดนับคะแนนผิดพลาดอย่างไร ก็เราคงไม่สามารถเป็นพยานให้ได้ว่ามันเกิดขึ้น จริงหรือเปล่าหรือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติถูกแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถไปเห็นได้นะครับ ก่อนหน้านี้หลายเดือนกกต.ยืนยันว่าวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะครับและประชาชนจะสามารถติดตามได้ทั้งทาง Facebook อยู่ที่บ้านนะครับสื่อมวลชนจะสามารถติดตามได้ วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนนั่งกันตรงนี้เต็มไปหมดคงเห็นภาพตรงกันแล้วว่า ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ กล้องที่ถ่ายออกมามีมุมเดียวนะครับซึ่งเป็นมุมที่ส่วนใหญ่เดินตามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ด้านในเนี่ยเดินไปตรงไหนบ้างนั่งตรงไหนบ้าง และไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงตอนนี้เวลาเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับเอ่อเรายังไม่รู้เลยว่าข้างในทำอะไร <laughs> เรายังไม่รู้เลยว่าข้างในถึงไหนแล้วนะครับเลือกกันไปถึงไหนแล้วกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างหรือเปล่าหรืออีกนานเท่าไหร่กว่าจะเสร็จนะครับตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยข้างนอกเหมือนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ข้างในมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับมีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ประจำแต่ละกลุ่มแต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดกล้อง ซี ซี ที วี ประจำแต่ละกลุ่มออกมาด้วยซ้ำนะครับถ่ายกล้องตัวเดียวนะครับจากมุมที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการนี้ กกต.จะกล่าวอ้างว่าดำเนินการไปโดยเปิดเผยให้ประชาชนและสื่อมวลชนมีส่วนร่วม ไม่จริงนะครับและถ้ากกต.จะกล่าวอ้างว่าวันนี้มีการเปิดให้ผู้สังเกตการเข้าไปร่วมตรวจสอบกระบวนการด้านใน ก็จริงแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ไม่สามารถเข้าไปเห็นอะไรได้หมดนะครับก็อันนี้ยังสามารถแก้ไขทันนะฮะตอนนี้เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงถ้ากล้องทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็น ซี ซี ที วี ยี่สิบ ตัวและมีเสียงด้วย เราก็ไม่ได้คิดคิดว่ามันดีนะฮะแต่มันดีขึ้น ถ้าให้ดีกว่านี้เนี่ยก็คือต้องจัดสถานที่ให้คนเข้าไปนั่งดูด้านในได้นะครับแล้ววันนี้คนก็อยากดูเป็นพันนะฮะก็มานั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้แต่โอเคถ้า พื้นที่ทางกายภาพไม่เอื้ออย่างน้อยท่านต้องถ่ายกล้องทุกมุมให้ได้มากที่สุดนะครับ และกระดานติดประกาศ ต้องติดข้างนอก ต้องติดข้างนอกนะครับต้องให้ประชาชนเห็นประกาศทุกอันไม่ใช่ติดข้างในแล้วไม่ให้เราเข้านะครับ ก่อนหน้านี้มีข้อครหาเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับการเลือกสวครั้งนี้ว่าจะมีการฮั้วหรือเปล่าจะมีการจัดตั้งหรือเปล่าจะมีกลุ่มบ้านใหญ่หรือเปล่านะครับ เราสามารถโอกาสเดียวที่เราจะสามารถตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือเราต้องเห็นคะแนนดิบนะครับ คือท่านต้องเปิดเผยคะแนนดิบว่าตกลงแล้วใครโหวตใครใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วจากคะแนนดิบเนี่ยมันก็พอที่ประชาชนจะตั้งข้อสันนิษฐานได้ว่ามันมีกระบวนการฮั้วตกลงการลงคะแนนกันมาอย่างไรนะครับ แต่ถ้าท่านแปะแต่คะแนนดิบข้างในไม่แปะข้างนอกเลยแล้วประกาศผลสุดท้ายแค่ว่าใครชนะอย่างเดียวเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชนะเท่าไหร่ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีคนที่ศูนย์คะแนนกี่คนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการลงคะแนนมีระบบการจัดการอย่างไรที่เหมือนเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ก็เท่ากับว่าประชาชนไม่ได้ร่วมตรวจสอบเลยว่ากระบวนการเดินไปแบบมีการฮั้วหรือเปล่าโปร่งใสหรือเปล่านะครับ